สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ตอนนี้คุณอยู่กับผมเฟรมวงไฟนะ วันนี้เราจะมาสุ่ม skin เนี่ยอารัมนะครับอารัม skin มิโกะนะครับ แล้วก็ Miko: Dark Side นะครับ โอเคนะครับ ซึ่งเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนนะผมขอเช็คก่อนว่ามันอัดหรือยัง ว่ามีหลายรอบที่ผมอัดแล้วมันมันไม่อัดอะกลัวอัดพลาดอีก คืออันนี้ผมสุ่มไปแล้วรอบหนึ่งเว้ยแล้วไม่ได้ โอเคครับ เนี่ยเรามีทั้งหมด สองร้อยสามสิบห้า นะครับ ทุกคนนะครับอย่าลืมมาซื้อตรงนี้ด้วยนะครับ ยี่สิบห้า นะครับ ซื้อไอ้ ยี่สิบห้า เนี่ยมันก็จะได้มาสุ่มอีกในราคาที่ถูกขึ้นนะครับ โอเค เราจะมาสุ่มกันเลยนะ ไม่พูดพร่ำทำเพลงนะครับ ปึ๊บ เดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง ผมขอ ผมขอเช็คอีกรอบนึง ผมเสียว ผมเสียว โอเค กดเลยนะครับ ดูว่าจะได้ skin มิโกะไหม ฟึบ ครั้งแรก เกลือล้วนเลยครับ อืม มา ต้องมาแล้ว ได้ อุ้ย ได้สองอันเลย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เดี๋ยวนะ ผมมีสองร้อยสามสิบใช่ไหม อืม เดี๋ยวต้องสุ่มห้าอันก่อน ฟึบ อืม ฟึบ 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 ต้องมาแล้ว ต้องมาแล้ว จังหวะนี้ ต้องมาแล้ว โอ้โห ไม่ ไม่มาแค่เนี้ย อ่ะ เฮ้ย อะไรเนี่ยครับ รอ รอ ฟึบ เราขาดอีกสามอันครับ โอ้โห ไม่มาเลยนะ เฮ้ย อะไรเนี่ย อะไรเนี่ย นะครับ รอแป๊บนึง ฟึบ ไม่มี เฮ้ย เดี๋ยวนะ มันไม่เด้งขึ้นในหน้านี่อ่ะ สามอันแล้ว ฟึบ เดี๋ยวมันไม่เด้งขึ้นในหน้านี้ดิครับ เดี๋ยวนะ มัน มันอยู่ในช่องนี้เหรอ เอ้า คลังของคุณเต็ม อ๋อ ชิบหายละ เดี๋ยวนะผมขอเคลียร์คลังก่อนนะครับ อ่า อะไรดีวะเนี่ย อืม ไม่รู้เลยจะใช้อะไรดี เปิดต้องเปิดหีบแล้ว อ่ะ เดี๋ยวต้องขายพวก เอ่อ ที่ไม่ใช้แล้วทิ้งไปนะ อี เอ็กซ์ พี มันต้องใช้แล้วมั้ง ขายทิ้งเลย โอ้ บัตรขาย เดี๋ยวผมก็ตอนแรกว่าอยู่ว่าทำไมมันใช้ไม่ได้นะครับ แล้วก็เคลียร์หน้ารุน ขอ ขอเวลาแป๊บนึงนะ เคลียร์หน้ารุน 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 โอเค เรียบร้อย แล้วก็ ดูซิว่าจะรับได้ยัง ฟึบ อืม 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 มารัวๆ มารัวๆ โอ้โห กูจะกดหมด อะไรเนี่ย เยอะแยะไปหมด โอเคครับ หมดละ อ่ะ สุ่มต่อ ตอนนี้เหลือเท่าไหร่เนี่ย เอ้ย ไหนวะเนี่ย ฟึบ เหลืออีกสองนะครับ ด้วยเหลือแปดสิบอันนะฮะ ดูครับว่าจะได้ไหม ฟึบ ต้องมาละ อีกสองอัน มา ไม่มาครับ โอ้ย แต่มันรู้สึกมันจะได้คัมภีร์ขึ้นมาเยอะมากเลยนะ แต่ไม่ได้ไอ้ม่วงๆเลย ดูดิ สุ่มห้าอัน แต่ได้คัมภีร์สิบอันคืนมา มันบั๊กปะเนี่ย ดูดิ เฮ้ย มันคือการปั๊มหรือเปล่าครับเนี่ย มาเถอะ ไม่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 อยากได้สิบอันแล้วอะอยากได้ของไอ้นั่นมากกว่า จงมาจงมาจงมา ฟึบ โอ้สีม่วง เราขอแค่อันเดียวอะครับ โอ้ช้ามากเลยอะอ่ะกดไปไปเรื่อยๆแล้ว โอ้โห มาเถอะสองอันอะขาดขาดแค่สองอันเอง โอ้โห ฟึบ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 มา อันเดียว ยากเย็นเหลือเกินมาแล้วอันนึง ขาดสีส้มก็ได้สีส้มก็ได้สี ม่วงก็ได้ โอ้ โอ้ขอละอันเดียว ฟึบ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  โอ้อันเดียวโอ้โหอีกสองอันเนี่ยยังไงดีเนี่ย อืม สวยโอเคครับตอนนี้นะครับเราได้ เอส ตี มาเออไม่ใช่นี่หว่า ต้องใช้สีแดงห้าอันโอ้โห โอ้โหนี่ยากอยู่นะเนี่ย อืมต้องใช้สีแดงห้าอันสีม่วงห้าอันนะครับโอ้ตอนแรกนึกว่าอ๋อแต่สมราคาเอตีมแหละเนาะรอบก่อนมัน อ่ะ ก็ยากอยู่พอสมควรนะครับกับการที่จะได้ไอ้นั่นมา ผมว่าถ้าถ้าจะเติมนะคงจะต้องสัก อ่าไอเนี่ย ต้องมีสักประมาณพันนั้น อ่าไม่ไม่ถึงพันก็ได้ห้าหกร้อยเจ็ดห้าห้าหกร้อยอันเพราะว่าเมื่อกี้ผมสุ่มเท่าไหร่นะ ก็ประมาณนั้นแหละครับ ใช้เยอะมันต้องใช้เยอะหน่อยแหละแต่ว่าถ้าผมจะเอาของ มิโกะไอ้นี่ก็ไม่ได้นี่หว่า ได้แค่รีเจนโอเคก็ ทุกคนต้องเตรียมมาเยอะหน่อยนะครับถ้าสำหรับกิจกรรมนี้ มันต้องใช้นอกจากใช้ดวงเยอะแล้วก็ต้องใช้ไอ้นี่เยอะด้วยโอเคครับก็ไปแล้วนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับสำหรับกิจกรรมนี้ผมว่าเกลือนะก็แล้วแต่คนนะ ใช้วิจารณญาณในการสุ่มเอาไปแล้วครับบาย